เด็กงอแงต้องจุดธูปบอกเจ้าที่ใช่ไหมครับ โอ้ย เด็กมันงอแงตามภาษาเด็กมึงไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าที่จะทำหาอะไรมึงได้ เจ้าที่เลี้ยงเด็กเป็นเหรอมึงถามเจ้าที่สิกันอันดับแรกมึงจุดธูปบอกเจ้าที่ก่อนเจ้าที่มีลูกหรือเปล่า เจ้าที่มีหลานไหมมีลูกไหมถ้าไม่มีหลานไม่มีลูกเจ้าที่จะมาแก้ไขปัญหาให้มึงได้ยังไง มันเป็นภาษาเด็กมันงอแงเป็นเรื่องปกติถ้าเจ้าที่เด็กมันงอแงแล้วมันจุดธูปเจ้าที่บอกเจ้าที่ได้กูว่าโรงเรียนเนสเซอรี่อนุบาลเนสเซอรี่ต่างๆอนุบาลหมีน้อยอนุบาลหมีควายเนี่ยกูว่าจุดธูปขอเจ้าที่เด็กโรงเรียนไม่มีใครร้องมั้ง เด็กมันร้องตามภาษาโอ้ย กูละมืดแท้ เหนื่อยแท้
เบิดคำสิเว้า
อะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างแต่ละอย่างกูละปวดหัวก็บุกกระบาลกับอีพวกนี้เหลือเกินมึงจะงมงายปัญญาอ่อนอะไรกันขนาดนั้นวะมึงไม่มีหัวคิดเลยเหรอกูถามแค่เนี้ย โอ้ย